รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต
หนึ่งในแลนด์มาร์คที่สำคัญของจัยปูร์นะคะ ก็อยู่ข้างหลังนี้เลยค่ะฮาวามาฮาวเนาะเป็นสถาปัตยกรรมที่คนมาจัยปูร์ทุกคนต้องมาแชะภาพต้องมาโพสต์รูปกับข้างหลังนี้แล้วค่ะพอเดินผ่านร้านปุ๊บเขาจะตบเราด้วยคำว่า please make me happy เพราะว่าป้อมแอมเบอร์นี่อยู่ใกล้ๆใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำโบราณที่เขาสร้างแบบ8ชั้น สร้างแบบทะแยงทะแยงทะแยงอย่างเงี้ย8ชั้น แล้วเวลาเดินก็ลงบันไดไปเอาน้ำตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย คือเป็นสถาปัตยกรรมที่สวยมากๆ นี่เป็นอีกหนึ่ง hotspot ของชัยปุระนี่ก็คือป้อมแอมเบอร์หรือว่าอาเมร์ก็แล้วแต่ว่าจะออกเสียงไง แต่อันเนี้ยบางทีเขาก็ออกเสียงอาเมร์อาเมร์ Fort คนที่นี่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เป็นอีกครั้งของทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนาหงษ์ทองนะคะ ที่มีโอกาสกลับมาที่เมืองจัยปูร์ประเทศอินเดียค่ะ จริงๆอ่ะถ้าสำหรับจัยปูร์สำหรับเราเนี้ยโอ้โหหลายครั้งแล้ว แต่ว่าถ้าตั้งแต่ทับทอล์คเรื่องเที่ยวเนี่ยน่าจะเป็นครั้งที่2ที่มีโอกาสกลับมาที่นี่ค่ะ ก็ยังเป็นเมืองที่น่ารักสดใสสมกับความเป็น Pink City เนาะที่นี่หลายคนอาจจะรู้เรื่องราวของที่นี่มาแล้วนะคะ ว่าทำไมถึงเป็น Pink City อะไรอย่างเงี้ยก็ตั้งแต่ศตวรรษที่ 19 ที่เจ้าชายแห่งเวลส์มาเยี่ยม เขาก็เลยสั่งให้ทาเมืองทั้งเมืองเป็นสีชมพู จากนั้นเนี่ยเมืองทั้งเมืองก็เป็นสีชมพูถูกเก็บไว้แบบนี้เลยค่ะมันไม่ได้เป็นชมพูแบบ shocking pink นะแต่เป็นชมพูที่แบบละมุนละมุนแต่ว่าน่าเที่ยวมากไปค่ะตามเราไปดู Pink City สำหรับใครที่มาเช็คอินมาพักที่แฟร์มองจัยปูร์เนี่ยนะคะแล้วอยากจะเข้าไป explore ในเมืองเนี่ยก็สามารถทำได้ค่ะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยก็คือถ้าอยากจะไป เข้าเมืองเนี่ยเขาก็มีรถ ให้บริการเหมือนกัน หรือว่าใครจะไป join tour ก็ได้ หรือใครจะเป็น private tour ก็สามารถบอกที่ concierge ของโรงแรมได้เหมือนกับเราวันนี้เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราก็เข้าไปใน ตัวเมืองจัยปูร์เหมือนกัน ก็จากโรงแรมเข้าไปในตัวเมืองจัยปูร์จริงๆเราไม่ไกลเลยแต่ว่าถนนที่อินเดียนะบางทีมันก็ลำบากเหมือนกันที่จะแบบเร่ง speed อะไรเงี้ยก็อาจจะไม่เกินครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้วค่ะ มุมแรกของจัยปูร์นะคะที่อยากจะพามาเนี่ยมุมนี้นี่แบบเผยให้เห็นความสดใสของจัยปูร์มากก็คือประตูพัทริก้าค่ะต้องอ่านพัทริก้าเนาะเขาจะมีป้ายอยู่ข้างหน้าเลยก็เป็นประตูลำดับที่9ค่ะของ เมืองจัยปูร์ทำไมต้องเป็นลำดับที่9คือ คนฮินดูเนี่ยเชื่อกันว่าเลข9เป็นเลขมงคลเลขดีดังนั้นเนี่ยประตูลำดับที่9เนี่ยคือระดมความสวยงามระดมงานฝีมือระดมความดีงามทุกอย่างช่างฝีมือเอามาไว้ที่ประตูพาทริก้าเพราะว่าอยากให้เห็นถึงความดีงามความดีที่สุดของจัยปูร์ก็เป็นประตูที่ทุกวันนี้นี่โอ้โหยากมากที่จะถ่ายโดยไม่มีนักท่องเที่ยวนะคะประตูนี้นักท่องเที่ยวมากันทั้งวันแม้แต่คนอินเดียเองต่างชาติมานักท่องเที่ยวมาทุกคนก็ต้องมาเช็คอินอยู่ตรงนี้ค่ะสวยงามมากๆดูรายละเอียดทุกอย่าง สำหรับประตูปาติก้าเนี่ยนะคะก็ตั้งอยู่ที่วงเวียนจาวาฮาเนาะอย่างที่บอกไปว่าเป็นประตูเมืองลำดับที่9เป็นเลขศักดิ์สิทธิ์ดังนั้นเนี่ยที่ประตูปาติก้าเนี่ยก็จะมี9โดมแต่ละซุ้มมีความกว้าง9ฟุตจะเห็นว่าเลข9เกี่ยวข้องกับทุกที่เลยเพราะว่าเลข9มีความเป็นมงคลแต่ละซุ้มเนี่ยก็จะมีภาพวาดสีสันสวยงามบอกเล่าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของแคว้นราชสถานซึ่งถือว่ามีความสำคัญมากแล้วก็สวยงามมาก แล้วถ้าใครอยากจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของแคว้นราชสถานนะคะก็มาที่นี่ได้ค่ะพิพิธภัณฑ์อัลเบิร์ตฮอลล์เนาะก็เป็นพระราชวังเก่าด้วยค่ะจะสังเกตเห็นทรงดูเนี่ยก็จะรู้เลยว่าอันนี้เป็นพระราชวังเขาเป็นหินอ่อนด้วยนะที่นี่แล้วก็ใหญ่ที่สุดในแคว้นราชสถานเลยค่ะถ้าใครอยากรู้เรื่องราวนี้เข้าไปได้ที่จุดซื้อตั๋วเนี่ยอยู่ด้านหลังนะคะต้องอ้อมไปด้านหลังเปิด 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นแต่ว่าใครที่ชอบถ่ายรูปพวกซุ้มประตูโค้งอะไรอย่างนี้ที่นี่น่าจะเหมาะอีกเช่นกันหรือสาย museum ใครที่อยากรู้เรื่องราวในประวัติศาสตร์ของทั้งจัยปูร์แล้วก็แคว้นราชสถานเนี่ยก็มาที่นี่ได้อีกเช่นกันค่ะและถ้าใครผ่านมาตอนกลางคืนเนาะเผื่อมีโอกาสขับรถแวะมา ที่นี่เขาจะเปิดไฟสวยอีกเหมือนกันค่ะ หนึ่งในแลนด์มาร์คที่สำคัญของจัยปูร์นะคะ ก็อยู่ข้างหลังนี้เลยค่ะฮาวามาฮาวเนาะเป็นสถาปัตยกรรมที่คนมาจัยปูร์ทุกคนต้องมาแชะภาพต้องมาโพสต์รูปกับข้างหลังนี้แล้วค่ะ จริงๆเขาเรียกว่าพระราชวังแห่งสายลม เพราะว่าลักษณะการก่อสร้างเนี่ยจะมีลมผ่านเข้าออกได้ตลอดเนาะตรงนี้เขาแกะสลักเห็นไหมคะ เป็นหน้าต่าง 953 บาน แล้วก็คนข้างในก็สามารถมองเห็นคนข้างนอกได้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เขาบอกว่าเป็นสถาปัตยกรรมที่แบบเปอร์เซียผสมกับโมกุล ก็ผสมผสานกันออกมาหน้าตาสวยแบบนี้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าใครอยากจะขึ้นไปนะคะ เห็นไหมคะนุ่น คนก็สามารถขึ้นไปชมวิวจากฝั่งนู้นได้ แต่มุมที่สวยงามกว่าก็คือเดี๋ยวนี้มันจะมีคาเฟ่ตรงข้ามอยู่2แห่งที่มี rooftop ขึ้นมาแล้ว ทุกคนก็สามารถขึ้นมา enjoy view แล้วก็ถ่ายรูปจากบนนี้ได้ ก็สั่งเครื่องดื่มอะไรเขาสักหน่อยเนาะเหมือนเราเนี่ยวันนี้ก็สั่งแบบนู่นนี่นั่นมากินแล้วก็ ถ่ายรูปชมวิวสวยๆ แต่ตลอดเวลาเราจะได้ยินเสียงแตรรถตลอดเวลาอย่างที่เขาบอกไงมาอินเดียเนาะ good horn good brake and good luck เมื่อกี้ลงจากคาเฟ่นะคะ ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับฮาวามาฮาวเลยเนี่ย ก็สองฝากฝั่งถนนเนี้ย ถ้าใครอยากจะช้อปปิ้งนี่แบบว่าสบายเลยค่ะ เพราะว่าตลอดเส้นทางนี้เนี่ยนะเป็นแหล่งช็อปเสื้อผ้าแบบสาลีอินเดีย เสื้อผ้าแบบผ้าอินเดีย แบบนิ่มๆอะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยเรียกว่าสีสันมากๆ แต่เดี๋ยวจะเดินดูสักพักหนึ่งก่อนนะว่ามีอะไรน่าช็อปบ้างก็เดี๋ยวลองดูค่ะ เด็ก1 เดือน2 เดือนยังมีของขายเลยอ่ะ อินเดียเชื่อเลยอ่ะ ร้านนี้ขายรองเท้าซึ่งแบบ มีเยอะมาก เดี๋ยวขอเข้าไปดูหน่อย อันนี้เป็นวิธีการขายของพ่อค้าที่นี่เลยนะ พอเดินผ่านร้านปุ๊บเขาจะตบเราด้วยคำว่า "Please make me happy." So please stop this job. She said, "Please make me happy," and I said, "Please make me happy also."
Oh, she's from Thailand.
ตายแล้ว ออกจากร้านนี้ไม่ได้แน่เลยอ่ะ ดูดิ <laughs> ออกจากร้านนี้ไม่ได้แน่เลยอ่ะ โดนผู้ชายล้อมหน้าล้อมหลัง แต่ว่าชอบอันนี้แล้วอ่ะเนี่ย เขียวกับแดง คนที่เนี่ยเขาจะแต่งสีสัน colorful แบบว่าไม่แคร์ world ก็คือข้างล่างจะสีอะไรก็ได้อย่างเงี้ย ขอให้สีตัดกัน อย่างเงี้ยวันนี้เราใส่ชุดแดงมาใช่ไหมถ้าเขียวโพกหัวปุ๊บหรืออะไรเงี้ยแบบสวยเลยอ่ะ เขามีทุกสีเลยอ่ะ ร้านเนี้ย ร้าน Please Make Me Happy เนี่ย <laughs> แล้วสีนี้ก็จะเป็นสีของแบบพวกราชสถานเนาะเขาจะแบบเหลืองอะไรอย่างเงี้ย เหลืองแดงราชสถานมากๆ จัยปูนี่เป็นเมืองที่มีสีสันมากๆเลยค่ะนี่ย่านใจกลางเมืองเนาะเมื่อกี้มันฝนเพิ่งตกมันเฉอะแฉะนิดนึงแต่แม้กระทั่งดอกไม้ที่เขามาวางขายหน้าวัดข้างหลังจะเป็นวัดใช่ไหมก็ยังมีแบบสีสันเลยอ่ะดูสิดอกไม้สีเหลืองสีแดงสีชมพูคือแบบสีสันมากแล้วคิดดูว่าข้างหลังเนี่ยนะเป็นตึกที่แบบเป็นสีชมพูอมส้มทั้งเมืองเลยมันคือเสน่ห์เฉพาะตัวของจัยปูที่เมืองอื่นไม่สามารถลอกเลียนแบบได้เลยแล้วเขาก็คงคอนเซปต์สีสัน colorful แบบนี้เอาไว้เพราะว่าเหมือนเป็นกฎเลยนะว่าหลังจากนี้ก็อย่างนี้แต่ว่าตลอดเวลาเราจะได้ยินเสียงแตรตลอดเวลา Horn please ถ้าใครที่ชอบผ้าแบบอินเดียแบบ ผ้าแบบอินเดียแล้วก็ผ้า block print แบบนั้นนะจะแบบว่าสรวงสวรรค์มากเพราะว่าสีสันมันแบบฉูดฉาดมากเลยอะเวิร์กเนี่ยเป็นเวิร์กร้านขายผ้าหมดเลยใครที่อยากจะซื้อพวกผ้าเอาไปตัดกระโปรงตัดเสื้อผ้าใจกลางเมืองจัยปูร์เลยค่ะรับรองไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอน ถนนใจกลางเมืองเนี่ยนะไม่ได้มีแค่ของให้ช้อปปิ้งแต่ว่าของกินก็เยอะค่ะนี่เห็นไหมใครเดินไปช็อปไปหิวไปก็สามารถหาอะไรชิมได้เลยเนี่ย ไม่ได้มีแค่พวกผ้าพวกรองเท้าหรือว่ากำไลแค่นั้นนะคะพวกของที่ระลึกเนี่ยอย่างเงี้ยของที่ระลึกกระจุกกระจิกเนี่ยหาซื้อได้บนนี้ทั้งถนนเลยมีตลอดยาวทั้งสองฝั่งนี้แบบช้อปปิ้งสบายๆเลยค่ะ และอีกหนึ่งแลนด์มาร์กนะคะที่ถ้าคนมาจัยปูแล้วต้องแบบโอ้โหต้องมาลงทะเบียนหน่อยว่ามาถึงจัยปูแล้วก็คือนี่เลยค่ะข้างหลัง City Palace ค่ะเป็นพระราชวังที่ตอนช่วงสร้างเนี่ยสมัยนั้นเนี่ยราชวงศ์โมกุลยังอยู่เนาะอิทธิพลในเรื่องสถาปัตยกรรมอะไรต่างๆนานาก็ยังมีอยู่ตรงนี้ยังมีให้เห็นค่ะเรียกว่า เป็นพระราชวังที่ใหญ่มากมีห้องหับข้างในซ่อนอยู่เยอะมากค่ะถือว่าเขาบอกถ้าในพื้นที่ของจัยปูร์ทั้งหมดเนี่ยกินพื้นที่1 ใน 7 ของจัยปูร์แสดงว่าใหญ่มากแต่ทุกวันนี้เนี่ยเขาเปิดเป็น museum ค่ะให้คนได้เข้ามาชมข้างในแต่ก็เปิดไม่ได้ครบทุกห้องนะคะแต่ก็มีไฮไลท์พวกไอประตูนกยูงอยู่ข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเยอะแยะเลยข้างในต้องมีเวลานานๆแล้วก็เข้าไปดูได้ เชื่อว่าหลายคนเนี่ยนะคะตอนนี้เริ่มออกเดินทางท่องเที่ยวกันแล้วค่ะตั้งแต่เปิดประเทศเราเป็นอีกคนนึงตั้งแต่เดือนกันยาปีก่อนนี่ก็เที่ยวมาตลอดเหมือนกันทีนี้มันจะเกิดปัญหาหนึ่งค่ะที่หลายคนเป็นเราเองก็เป็นเหมือนกันบางทริปเนาะคือ ปัญหา jet lag ค่ะ jet lag คือเวลาบางทีเดินทางข้ามโซนเวลาเอเชียนี่ไม่ค่อยเป็นยุโรปนี่บางคนเป็นบางคนไม่เป็นแต่ถ้าไปนานเป็นเดือนเงี้ยมันก็เป็นเหมือนกันเนอะแต่อเมริกาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นค่ะ jet lag หลายคนก็จะแบบเอ๊ะพี่การแก้ปัญหา jet lag ยังไงดีอะไรเงี้ยเราก็จะแนะนำแบบว่าดื่มน้ำเยอะๆไปรับวิตามินดีหน่อยมันช่วยได้หรือเวลาอยู่บนเครื่องหลีกเลี่ยงชากาแฟแอลกอฮอล์เนี่ยก็คือเพลาๆมันก็จะช่วยได้เหมือนกันแต่ตอนนี้มีอีกตัวช่วยหนึ่งค่ะที่จะช่วยให้อาการ jet lag เนี่ยคลายลงก็คือนี่เลยเป็นเมลาโทนินค่ะแผงหนึ่งมี15เม็ดแบบนี้นะคะ15เม็ดแบบนี้มันก็จะช่วยได้กินก่อนที่เวลาที่คาดว่าจะนอนเหมือนแบบบินมาถึงกลับมาจากอเมริกาสมมตินะบินมาถึงบ้านกลับมาใช้เวลาไทยพูดง่ายๆสมมติว่าเรา expect ว่าเราแบบโอ๊ยวันนี้ต้องนอนเที่ยงคืนแต่ถ้าไม่กินนอนไม่หลับแน่ๆเพราะมันยังใช้เวลาอเมริกาอยู่เราก็กิน1ชั่วโมงถึง1ชั่วโมงครึ่งก่อนที่จะนอนจะเคี้ยวก็ได้หรือจะกินกับน้ำก็ได้เม็ดเดียวนะคะเม็ดเดียวมันก็จะเริ่มเคลิ้มจะเริ่มง่วงขึ้นแล้วก็ทำให้หลับลึกหลับง่ายวันรุ่งขึ้นก็จะคืนเวลาเดิมใช้เวลาเดิมของไทยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยหนึ่งจริงๆมันไม่ใช่แค่ปัญหาของคนที่ jet lag เท่านั้นนะคะคนที่นอนไม่หลับเรื้อรังก็เมลาโทนินช่วยได้เหมือนกันค่ะก็แม่เราเหมือนกันอันนี้แม่เรากินนะยุโรปอเมริกาเนี่ยเคลมว่าก็เหมือนเป็นสมุนไพรชนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะคนสูงอายุที่บ้านมีผู้สูงอายุมีคุณพ่อคุณแม่ที่หลับยากหรือตื่นง่ายหรืออะไรเงี้ยหลับไม่ลึกก็เมลาโทนินเม็ดหนึ่งนี่ก็ช่วยได้เหมือนกันค่ะก็เวลากินปุ๊บเขาก็จะหลับลึกขึ้นอันนี้แม่เราแล้วแม่เรายิ่งกว่านั้นอีกปรากฏว่ากินไปกินมาผิวเขาใสขึ้นเมลาโทนินมันช่วยไงเหมือนแบบผิวเอ๊ะแม่ทำไมผิวชมพูผิวใสอะไรอย่างเงี้ยเป็นตัวช่วยค่ะสำหรับนักเดินทางได้ค่ะก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะเข้าไปที่ Instagram Juicy Journey นะคะเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ตรงนี้เป็นสินค้าเพื่อสุนทรียภาพของนักเดินทางค่ะ1แผงราคา550 บาทค่ะถ้าซื้อ5แผงแถม1แผงก็ได้ไปเลย6แผงนะคะแต่ว่าถ้าแผงหนึ่งก็550กินวันละเม็ดนี่นะคะ
อีกช่องทางหนึ่งที่สามารถสั่งซื้อได้ไลน์มาที่ @KanClub ค่ะ ทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนาหงษ์ทอง ร่วมกับ Go Together Travel ชวนคุณออกไปเปิดประสบการณ์สุด exotic ด้วยกันกับ 2 ทริปสุดพิเศษ 1-9 ตุลา ร่วมเดินทางสำรวจประเทศซาอุดิอาระเบีย ดินแดนงดงามที่เพิ่งเปิดโลกการท่องเที่ยวสู่สายตาชาวโลกให้เข้าไปชื่นชม จากนั้น 12-21 ธันวานำเสนอทริปสุดคลาสสิกใน 2 ประเทศเก่าแก่ของโลกอย่างเลบานอนและซีเรีย สำรวจเมืองหลวงอย่างนครเบรุตและดามัสกัส รวมถึงเมืองเก่าแก่ของโลกอย่างบีบลอสและบาลเบก สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ โทร 0843166132 หรือ 0834439192 สนับสนุนโดย Get Awaycation
โอ้โห อีกมุมหนึ่งที่น่าเที่ยวของจัยปูร์นะคะ ถ้ามาเป็นบ่อน้ำโบราณ ไม่รู้เรียกชื่อถูกว่ะนะพานามีนากาคุณ ก็คือชื่อจะยาวนิดนึงค่ะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นบ่อน้ำโบราณที่ เพราะว่าป้อมแอมเบอร์นี่อยู่ใกล้ๆใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำโบราณที่เขาสร้างแบบ8ชั้น สร้างแบบทะแยงทะแยงทะแยงอย่างเงี้ย8ชั้น แล้วเวลาเดินก็ลงบันไดไปเอาน้ำตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย คือเป็นสถาปัตยกรรมที่สวยมากๆ ขนาดบ่อน้ำยังทำได้ขนาดนี้ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องอื่นเลยนะคะสำหรับชาวราชสถานก็คือสวยงามปราณีตทุกกระเบียดนิ้วเลย รอบๆก็ยังมีพวกวัดวาอารามที่อยู่รอบๆด้วยนอกจากป้อมแอมเบอร์ที่คือถือว่าอยู่ใกล้มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าใครมาจัยปูร์แล้วมีโอกาสมาเนาะมาแอมเบอร์ฟอร์ตก็เลยเถิดมาถึงตรงนี้ได้ค่ะ สวยงาม บอกแล้วว่าถ้ามาชัยปุระเนี่ยนะคะ ต้องอยู่หลายวัน เพราะว่าแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยเยอะมาก นอกจากย่านใจกลางเมืองเก่าเนอะซึ่งมีแหล่งท่องเที่ยวเต็มเลย ห่างมาจากฝั่งนู้นมาประมาณ 11 กิโลค่ะ 10 กิโล 11 กิโลโดยประมาณ นี่เป็นอีกหนึ่ง hotspot ของชัยปุระนี่ก็คือป้อมแอมเบอร์หรือว่าอาเมร์ก็แล้วแต่ว่าจะออกเสียงไงแต่อันเนี้ยบางทีเขาออกเสียงอาเมร์อาเมร์ฟอร์ดคนที่นี่อะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เลอค่าอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันค่ะเดี๋ยวเราค่อยๆเดินเข้าไปดูใกล้ๆจริงๆเรามาคราวที่แล้วเนี่ยเรานั่งช้างขึ้นไปบนพระราชวังเพราะว่า เป็นป้อมปราการที่อยู่บนภูเขา เพราะฉะนั้นเนี่ย มันอาจจะแบบว่าบางคนไม่อยากเดินแล้วก็นั่งช้างขึ้นไป แต่ว่าเดี๋ยวเราเดินเลาะไปทางนู้นดีกว่าไปดูแถวฝั่งนู้นเหมือนกันมาครั้งนี้ก็มาตอนเย็นๆและแดดมันเริ่มแดดร่มลมตกแล้วแต่ว่าคนก็ยังเยอะอยู่ อันนี้เป็นอีกที่หนึ่งค่ะที่ถ้าเห็น เขาเรียกอะไรอ่ะกำแพงมันจะยาว 13 กิโลเมตร ไม่ว่าจะมองจากตรงไหนหรือบางทีมองจากไกลๆก็สามารถเห็นที่นี่ได้ เพราะว่า อย่างที่บอกไปกำแพงยาว 13 กิโลเมตร เห็นไหมคะ มีรถจี๊ปด้วย เพราะว่าถ้าใครจะขึ้นไปที่พระราชวังเนี่ยมันมีอยู่ 2-3 ทาง คือมันจะอยู่บนภูเขาเนอะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าไม่เดินก็มีสามารถมีรถจี๊ปให้บริการ หรือไม่ก็ขึ้นช้าง ซึ่งโดยปกติเรามาทุกครั้งก็ขึ้นช้างทุกครั้งเลย เดินเข้ามาจากประตูทางเข้านะคะ ก็จะเจอกับสวนอยู่เลยเป็นสวนเหมือนสวนหย่อมอยู่ข้างหน้าเลย เป็นสวนในเขตพระราชวังนั่นแหละเนาะแล้วข้างหลังก็จะเป็นแบบฟอร์ตเป็นป้อมปราการที่เหมือนคอยป้องกันคอยโอบล้อมพระราชวังเอาไว้ แต่ก่อนเนี้ยตรงเนี้ยเคยเป็นเมืองหลวงมาก่อน แต่ว่าเขาย้ายไปที่จัยปูร์ เพราะว่าพอคนเยอะขึ้น พอมีปัญหาเรื่องขาดแคลนน้ำเขาก็เลยย้ายไปอยู่เมืองหลวงไปอยู่ที่จัยปูร์ แต่ว่าอันเนี้ยตัวพระราชวังตรงเนี้ยสร้างช่วงปลายศตวรรษที่ 16 ค่ะ ก็ถือว่าเก่าแก่เหมือนกันเนาะแต่ว่าข้างหลังเราก็จะเห็นเลยว่าข้างในนี้เขาจะเป็นเหมือนทางขึ้นเป็นอย่างนี้รั้วรอบขอบชิดข้างในมีทั้งพระราชวังในโซนของฤดูร้อนแล้วก็ฤดูหนาวค่ะ ตรงทางขึ้นระหว่างที่จะไปพระราชวังนี้ตามทางก็จะขายของแบบถูกๆอ่ะของชิ้นละ100 รูปี100 รูปีอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบซื้อไปเป็นของฝากของที่ระลึกได้แต่ว่ารองเท้าก็มีนะเผื่อใครรองเท้าขาด สำหรับที่ป้อมปราการแอมเบอร์เนี่ยนะคะต้องบอกว่าตั้งอยู่บนหน้าผาเหนือทะเลสาบเมาตาค่ะก็อย่างที่บอกไปนะว่าอยู่ในเมืองอาเมร์หรือว่าแอมเบอร์อะไรอย่างเงี้ยเนาะสร้างโดยพระราชามานสิงห์ที่1ค่ะตั้งแต่ปลายศตวรรษที่16เลยที่นี่ก็เคยเป็นที่ประทับของพวกมหาราชารวมถึงพวกคนในราชวงศ์ราชสำนักอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะแล้วก็เราจะเห็นว่าเอกลักษณ์สถาปัตยกรรมเนี่ยเขาจะค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ค่ะเพราะว่าผสมผสานกันระหว่างพวกราชวงศ์ราชปุตกับฮินดูก็จะผสมผสานกันก็จะออกมาอย่างที่เห็นเนาะแต่ว่าโทนสีก็จะเป็นสีนี้เลยค่ะสีอย่างที่เห็นนี้เลยข้างในเนี่ยก็จะมี ห้องหับมากมายเลยค่ะตัวพระราชวังเนี่ยถูกแบ่งออกเป็น4ชั้นเนาะก็กว้างขวางมากมีทั้งท้องพระโรงพระตำหนักของมหาราชาท้องพระโรงส่วนพระองค์แต่ทั้งหมดเนี่ยก็ประดับประดาด้วยหินทรายแดงกระจกสีแล้วก็มีการลวดลายแกะสลักต่างๆนานาที่สวยงามมากๆค่ะที่นี่ถ้าใครมานะก็จะรู้เลยว่าเลอค่ามากเปิดตั้งแต่8โมงเช้าถึง5โมงครึ่งตอนเย็นนะคะถ้าใครอยากจะเข้าข้างในก็ต้องวางแผนเดินทางมานิดนึงเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าอยู่ห่างจากชัยปุระประมาณสัก10กิโลได้แต่ถ้ามาจากแฟร์มองจัยปูร์เนี่ยค่ะก็ประมาณ 10-15 นาทีเท่านั้นก็ถึงแล้วค่ะ
ในช่วงวัย 50 ผมยังมีความสุขกับการทำงาน และเต็มที่กับการใช้ชีวิต ผมสนุกกับความท้าทายใหม่ๆเสมอ แล้วไลฟ์สไตล์แบบผมควรเลือกความคุ้มครองแบบไหน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือสุขภาพ แข็งแรงแค่ไหนก็เจ็บป่วยได้ ที่สำคัญต้องไม่เป็นภาระกับใคร หมดกังวลกับค่าห้องและค่ารักษาพยาบาล Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต
บ่ายๆแบบนี้เนี่ยนะคะ ได้กาแฟรสชาติกลมกล่อม หอมๆนี่เป็นอะไรที่เลิศมากเลยค่ะ แต่วันนี้คอกาแฟต้องฟังค่ะ เพราะว่าเรามีกาแฟที่เป็นทางเลือกใหม่สำหรับคนรักสุขภาพค่ะ นี่เลย AB Coffee ค่ะซองนี้นี่ที่เห็นอยู่นี่นี่แบบโอ้โห อัดแน่นไปด้วยคุณภาพ ไม่มีน้ำตาลนะคะ น้ำตาล 0% คอเลสเตอรอล 0% แต่อะไรไม่ดีเท่าในนี้เนี่ยรวมเอาพวกวัตถุดิบที่คัดเกรดพรีเมียมมากกว่า 30 ชนิดค่ะ รวมอยู่ในนี้ เป็นต้นว่าส่วนผสมของรังนกแท้จากไต้หวัน คอลลาเจนไดเปปไทด์จากญี่ปุ่น มีส่วนผสมอีกเยอะเลยค่ะ ที่ช่วยบำรุงข้อต่อกระดูกผิวพรรณผมเผิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เรียกว่าอร่อยด้วยดีด้วยเนาะไม่มีน้ำตาลทานแล้วไม่อ้วนแน่นอนค่ะ AB Coffee กาแฟทางเลือกใหม่เพื่อคนรักสุขภาพค่ะ
ทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนา หงษ์ทอง ร่วมกับ Get Awaycation ชวนคุณออกเดินทางไปล่าแสงเหนือกันที่ประเทศฟินแลนด์เคาะประตูบ้านซานตาคลอส พร้อมตะลุยกิจกรรมสุดฟิน อินกับชีวิตแบบแลปแลนด์ ออกเดินทาง 1-8 ธันวานี้ และทริปสุดพิเศษ ฉลองปีใหม่ที่ปลายทางแห่งสีสันอย่างโมร็อกโก ท่องนครสีฟ้าเชฟชาเวนและเมืองเจ้าเสน่ห์อย่างมาราเคช และร่วมฉลองคืนข้ามปีกลางทะเลทรายซาฮารา ออกเดินทาง 28 ธันวาถึง 8 มกรา สอบถามเพิ่มเติมที่ Get Awaycation โทร 083 009 0012 หรือ 081 426 1414 สนับสนุนโดย GoPro Thailand by Mentagram
เป็นจัยปูร์รอบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะคะที่มาแต่ก็พูดเลยว่าไม่ว่าจะมากี่ครั้งเนี่ยจัยปูร์ก็ยังมีเสน่ห์เสมอค่ะ Pink City นี่ มีเสน่ห์ charming มากๆเนาะก็สำหรับคนไทยที่จะมาเที่ยวเดี๋ยวนี้ง่ายแล้วค่ะ ยิ่งตอนนี้อินเดียเนี่ยเวลาเขา ให้ยื่นวีซ่าเหมือนเราอย่างเงี้ย ยื่นออนไลน์ยื่นวันนี้พรุ่งนี้ได้แล้วคือกลางคืนเนี่ยได้แล้วคือเร็วมากๆแล้วก็ถูกด้วยค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยถ้าใครจะมาเที่ยวก็มากันได้เนาะสำหรับคนไทยบินตรงแล้วกรุงเทพ มาถึงชัยปุระเลย หรือใครจะบิน ไปเที่ยวเดลีก่อนก็ได้ แล้วต่อมาที่ชัยปุระก็ได้ค่ะ ก็ไม่ไกลมากสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิตค่ะ GoPro Thailand by Mentagram True Move H ไม่พลาดทุกการสื่อสารค่ะ ABCoffee กาแฟที่เป็นทางเลือกของคนรักสุขภาพจริงๆ เพราะว่าไม่มีน้ำตาลเลยนะคะ และสำหรับใครที่อยากจะไปเที่ยวกับเรานะคะ หลังจากนี้เรามีทริปเต็มไปหมดเลยค่ะ ที่จะไปกับทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนา หงษ์ทองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทริปที่เราจะไปเลบานอนซีเรียด้วยกัน 12-21 ธันวานะคะ ไปดูซีเรียหลังสงครามน่าดูมากๆค่ะ รวมถึงใครอยากจะไปซาอุดิอาระเบีย 1-9 ตุลานะคะ อันนี้ก็แบบ Amazing มากๆเหมือนกันเพราะว่าซาอุดิอาระเบียปิดประเทศมาตั้งนานแล้วค่ะ และใครที่อยากจะไปดูแสงเหนือกับเรานะคะ 1-8 ธันวาค่ะ ก็มีทริปไปแลปแลนด์ด้วย และที่พิเศษอยากจะบอกทุกคนค่ะ เราก็เพิ่งรู้เหมือนกันก็คือ ปีใหม่ใครอยากจะไปเขาน์ดาวน์กับเรานะคะโมร็อกโกไปเขาน์ดาวน์กับเราที่โมร็อกโกได้เลยนะคะ ก็สอบถามได้ที่ทั้ง Get Awaycation และก็ Go Together Travel ค่ะสำหรับเราวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ